สวัสดีครับนอนๆ <coughs> เสียงหายไม่ค่อยมีแรง โอเคครับ วันนี้เราจะมาแนะนำท่าไม้ตายพิเศษ กล้องอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้ กล้องอยู่นี่ ท่าไม้ตายพิเศษครับ ท่านี้ต้องเปิดด้วย front side หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนนะครับผม จะ snap ก็ได้ หรือจะ front side air ก็ได้ หรือจะ ollie front side ก็ได้ จากนั้นมันจะแล่นถอยหลังที่เรียกว่า fakie แต่ทีเนี้ยผมไม่ค่อยอยากแนะนำ เพราะว่ามันไม่ใช่ท่าของเซิร์ฟ แต่ว่าถ้าอยากเล่นแบบ Street Surf Skate จัดไป เราก็ยินดีครับ เห็นชอบกันเหลือเกิน แต่วันนี้เราพิเศษครับ เราจะใส่ไข่ เราจะเล่นท่าที่มีชื่อว่า Fakie Frontside หนึ่งร้อยแปดสิบ Late หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่าไปเรียกว่า สามร้อยหกสิบ นะ มันดูเวอร์ไป Late อีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปดูกัน มามามาเอาละครับ ตอนนี้เราก็ยังหาจังหวะครับ รอ นี่แหละครับท่าใส่ไข่ นั่นก็คือ fakie frontside หนึ่งร้อยแปดสิบ และบิด reverse อีกทีนึง ดูอีกครั้งนะครับ เราจะถอยหลังกัน ตรงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เมื่อเรา frontside มาปุ๊บใช่ไหมครับ จังหวะที่เราแล่นถอยหลัง แทนที่เราจะ fakie frontside แค่ครึ่งรอบสามสองไปกัน ถอยหลังใช่ไหมครับ หาจังหวะ มาแล้วครับ กลับมา เป็นยังไงครับ ใส่ไข่ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูหลาย ๆ มุม ใส่ไข่ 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 ไปกัน สมมุติว่าบางคน frontside ollie ไม่เป็น frontside aerial ไม่เป็น snap เลยแล้วกันครับไปชิงมาแล้วจัดนั่นแหละครับ หามุมอื่นอีกดิ แยกออกใช่ไหมครับ นี่คือ fakie frontside เฉยๆ ไถๆมาถอยหลัง แล้วก็ ธรรมดาไป ธรรมดาไป เราก็ต้องใส่ late ร้อยแปดสิบ อีกนิด หาจังหวะนะครับ ได้แล้ว ดึงกลับ ไปต่อ เป็นยังไงกันบ้างครับน้อนๆ ไม่ได้ขิงใคร แต่เอามาแนะนำ แล้วเจอกัน วู้